เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อ ก้อย ทาริกา ถึงกับต้องโพสต์อำลาช่อง สาม ด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยอารมณ์ว่าด้วยหัวข้อที่ทำให้นักแสดงและผู้จัดละครผู้มีประสบการณ์คนนี้ต้องเผยความในใจอย่างระบายออกมาผ่านสื่อสังคมออนไลน์ในวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ่งที่ทำให้แฟนคลับต้องตกตะลึงก็คือโพสต์บน เฟซบุ๊ก ของเธอที่เต็มไปด้วยความกังวลและความผิดหวังโดยเธอได้กล่าวว่าขออนุญาตกราบลาค่ะที่สะท้อนถึงความรักความผูกพันและความห่วงใยที่เธอมีกับช่อง สาม ซึ่งเป็นเหมือนบ้านหลังที่เธอได้เติบโตมาเป็นเวลานานกว่า ห้าสิบ ปี ก้อยมองว่าช่อง สาม ได้มอบชีวิตที่ดีให้แก่เธอและครอบครัวเช่นการเลี้ยงดูบุตรหลานจนเติบโตขึ้นมามีอนาคตที่ดีเธอกล่าวถึงความขอบคุณที่ไม่เคยละเลยทุกปัจจุบันนี้ยังคงไม่ลืมบุญคุณที่ได้รับจากทุกคนในช่อง สาม ตลอดเวลาที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเธอได้แสดงความเศร้าใจเมื่อรู้สึกว่าถูกรุ่นเด็กรุ่นหลานทำลายความสัมพันธ์ที่ได้สร้างสรรค์มาอย่างยาวนานด้วยการขาดวิจารณญาณหรืออาจจะไม่สามารถเข้าใจถึงความสำคัญของสิ่งที่ได้รับมาได้ จึงทำให้ใจของเธอเจ็บปวดต่อเหตุการณ์นี้ เพื่อเป็นการปิดท้ายโพสต์ของเธอก็ได้กล่าวไว้อย่างลึกซึ้งว่าสายใยระหว่างเธอกับช่อง สาม และผู้บริหารจะไม่จบลงด้วยสิ่งที่งามและดีและแสดงความรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งถือว่าความคิดที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเล็กน้อยถ้าหากคนดังกล่าวมีวิสัยทัศน์และความเข้าใจก็จะไม่เกิดปัญหานี้ขึ้น ด้วยเหตุการณ์นี้หลายคนอาจตั้งคำถามว่าความเป็นมืออาชีพในวงการบันเทิงนั้นคืออะไร และวงการนี้จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาความแตกแยกนี้ได้อย่างไร แสดงความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้สิคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการที่คนรุ่นใหม่คิดจะเข้ามาแทนที่ควรมีความเคารพต่อประสบการณ์และความรักที่เคยมีในอดีต หรือคุณคิดว่าเป็นสิทธิ์ของคนรุ่นใหม่ที่จะเปลี่ยนแปลง หากใครที่มีข้อความหรือความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้โดยทีมงานขอให้ทุกคนเคารพถืออารมณ์ของผู้อื่นและหลีกเลี่ยงการใช้คำที่ไม่สุภาพในการสนทนา